คนคือละจ้าพี่น้องเอ้า
สิกัดคนแล้วครับคุณ
นี่ คุณ อ้าวมาพอของไงไหลวินเพนสีบืนขึ้นเทิงนี่ไอ้วินเบิ่งแน่ นะ
หมูคุณนะครับ เป็นโหลนะครับโอ้
คุณน่ะ
โอ้โดดเข้าสวิต
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพอกับบานวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์เสาร์วันที่เท่าไรมื้อนี้
เสาร์วันที่สิบสี่เนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าพี่น้อง
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาสูบน้องเนาะจ้าแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็สูบแล้วแต่บ่บกเนาะจ้ามื้อนี้คือสิบกอยู่เนาะจ้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าสาหน่วยนี่สิมีปลาบ่เนาะจ้าเนาะ
เมื่อวานนี้ให้พ่อตาเพิ่นตั้งไว้เนาะพ่อเฒ่าเพิ่นสูบถานะครับข้าจะไปหาเบาหาบักได้ไก่เมื่อวานเนาะ
จ้า จ้า
อ่ะวันนี้มาเบิ่งกันครับ บ่อธรรมชาตินี่แหละครับจะมีปลาอย่างเนี้ยนะครับเนาะ
มาลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
ไปครับ นี่แหละครับสานี่สองปีแล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้าคือคืออยู่ได้หน่อยวินเนาะ
ครับเริ่มเข้ามาก็
นั่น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 
เบิ่งกันครับ เดี๋ยวสิย้ายเครื่องมาพี่น้องหนึ่ง
จ้า
ครับย้ายเครื่องก่อนครับจังรอลุ้นนะครับ
น้ำมาแล้วจ้า ไอ้วินไปขวดขี้ต้มในนี่ออกนะจ้าเนาะ ให้น้ำไหลแห้งๆจ้า ขี้ต้มเบียงว่าเขาไอ้วินว่า ค่อนข้างเลิกเนาะจ้าขี้ต้มเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็ใกล้สิบกแล้วล่ะจ้า กำลังไปขวดขี้ต้มออกแล้วจ้า พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะเต้นโซ่แล้วจ้าพี่น้องเอ้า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 โซ่แล้วจ้าโซ่แล้วโซ่แล้ว พ่นพ่นคือแล้วจ้าพี่น้องเอ้า <laughs> อ้าวถ้าไปลุ่นตอนน้ำบกนะจ้าพี่น้อง
อ่า เริ่มบกแน่แล้วนะครับพี่น้องก็มาแน่แล้วนะครับ
เริ่มเห็นปลาแล้วเนาะไอ้วินพุ่นนะ
ครับ
ขึ้น
นะครับ เหลืออ่างนิดหน่อยโดดเซลเลยครับคุณ สิกัดคนแล้วครับคุณ อ่าดับเครื่องไปก่อนอ่า เบิ่งไกลๆนะครับพุ่น ปลาทองก็มีนะครับพุ่น
ปรากฏปรากฏ
ปลากดก็ตัวใหญ่บ่ว่ามัน ครับน้ำเบาก็มาจับน้ำนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวน้องหนึ่งก็ลงมาครับจักหน่อย พุ่น อู้ปลาทองตัวใหญ่ขนาดครับ เห็นบ่ครับพุ่น
ปลาเสื่อม มันก็ปรากฏ
นะครับ
โอ้ยปลากดใหญ่อยู่เนาะไอ้บินเนาะ
กดตัวใหญ่ขนาดครับ
ปุ่นปลาสีเหลือง
ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้นี่ปลานิ่มจ้าตัวนี้ปลาปลา เอา
อ่ะไหลอ่างไปเลย
อึ๊บ ปลานิ่มปลานิ่มท้อง
นี่นะครับ ปลาไหนปลาไหน
โอ้ปลาไหน นี่จ้า โอ้ย โอ้ เอา
เดี๋ยวขึ้นไปใส่ถัง
จ้า
จับไปเรื่อยๆนิดนึง
จ้า
เออ นี่ปลาสองปีนะครับปลา ปล่อยน้ำปลาธรรมชาติก็มีน้ำเหมือนกันครับเดี๋ยวจังหาเบิ่ง เป็นปลากดปลาดุกปลาคอ
โอ้
นี่ก็จะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็สินอกน้ำแข็งไว้เลยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวน้องนึง เอาขึ้นมาซะก่อน
จ้า
อ๋อคือเก่าได้นี่ โอ้ครับเรือหลายอยู่ เซลอยู่พุ่นนะครับ ฟูนั่นปลา ปลาสิเริ่มนอกน้ำแล้วเนาะเพิ่นเอิ้น
จ้าป้าปลา
นั่นน้องนึงปลาหยังนั่นจับเบิ่งแล้วนั่น
ไหน
ลอยมาหา
นี่บ่
ปลาปลาในท้อง
จ้า
ตัวใหญ่ขนาด โอ้ย จักกิโลกะว่าปลาในท้องตัวนี้
ทั้งนึงว่าเกือบท้องโลอยู่เนาะ
ปลานิ่นก็บ่ทันเห็นอยู่เนาะ
จ้า
มุดตมนะครับขี้ตมค่อนข้างเลิกนะครับ อ่ะ นั่นนั่นปลาในท้องคือกันบ่น้องหนึ่ง
จ้า
นี่แหละครับพูดอยู่พุ่นอีก นี่ปลาเสื่อมครับ นี่ปลาธรรมชาตินะครับ อ่ะเต็มกระมังแล้วก็ ยกขึ้นไปไว้ครับ
เอ้ย เดี๋ยว ไอ้กูไอ้กู
นักบ่ครับคุณพ่อ
โอ้ย
นักนัก
หนักหนักหนักอึ๊บ
เออนะครับ
ไปขนไปวันนี้กะละมังแรกผ่านไปจ้า
ไปไปใส่รถครับบาน ปวดเอววะคุณพ่อ <laughs> ตายไปสันครับ เดี๋ยวจึงแยกใส่ถังตัวนี้นะครับบาน ล่างกีต้มกันครับ ครับพอตาเอาปลาในท้องมา อ่างน้ำไว้นี่ก็นะครับมันซื้อกันตายนะครับ เจ็ดแปดตัวนะครับอยู่นี่ ไว้ในงานหน้าน้ำสูบขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ โยกโยกนั่นเลยว่า โยกในน้ำมันจังเงิน นี่นะครับ ครั้งนี้ก็นะครับตัวนี้มีอยู่ประมาณสามโลไปจักตัวเดียวนี่นะครับ สามโลกว่าๆไปจักครับรูปกันว่าซีนะครับ ครับใหญ่ปลานะครับก็จะไปฝุ่นนะครับบัดพูนไปทด ทดเหงาผลละไว้นะครับ ปลาไหนนี่ครับ พอเป็นคนใหญ่ปลาครับลงไปจับปลาน้ำหนึ่งอีกบาน อยู่ในโกนซาผลหนึ่งกับ คุณพ่อนะครับ โอ้หนึ่งจับผู้เดียวจะเต็มกระมังแล้วครับ ก็จะไปขายเป็นหมดหนึ่งบาน เอาไปขายนำเฮ็ดปลา พวกเพิ่นเฮ็ดปลาสมมันสิมารับซื้ออยู่ประจักนะครับ นอกน้ำนี่ปลาชนิดนี้นอกน้ำค่อนข้างตายไวนะครับ น้ำมันหน่อยน้ำเป็นตมเนี่ยมันตายเลย แม่น
อ่ะวินสิมาหามบ่
อ่ะแล้วครับผมสิลงไปหามนะครับเนาะ
เดี๋ยวให้วินหามก็ได้เอ้า
เออ
กะละมังที่สองหน่อยวินเนาะ
ปลานินเห็นหรือเปล่าปลานิน
มันนี่เห็นอยู่แต่ว่าเอาบ่
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมี ถ้ามีบอมีหยังก็เลี้ยงไว้นะครับสองปีเท่านั้นครับนี่ แต่ว่าต้องเฝ้านะครับ
ขึ้นบ่ได้เนาะ
ตัดที่นี่
อ่ะทยอยกันเรื่อยๆนะครับ <laughs> ปวดเอวแห้งมาจากคุณพ่อ <laughs> อ่ะน้องหนึ่งยังลุยอยู่ลุมคือเก่าครับ ฝ่าวเล่งเก็บซุ่มมันฟูเข้าไปล่างไปยังนอกน้ำแข็งไว้ก่อนนะครับ เบิ่งใส่ปลานิลนะครับ นี่ครับปลานิลสองปี เป็นปลานิลปลานิลมันนะครับเพิ่นว่าเอา ซื้อมาแบบเป็นเพิ่นเอิ้นว่าปลานิลมันนะครับ นะครับ ใส่ปลานิล ใส่ใหญ่ๆเลยพอจับเบิ่งเลยครับ ประมาณใด
โลกลัวอยู่
นี่ครับสองปีระวังเงี่ยงหลังเลยครับ อ่ะจับปลา จับปลาในเมืองแล้วแล้วบันเอาปลาหน้านะครับบัน รุ่นเมืองปลาหน้าสิมีหลายบ่ปลาดุกปลาคอนะครับ อ่านะครับให้คุณพ่อเอาเขาเมื่อบัน นี่นะครับปลา อยู่ในถังก็มีครับ อ้าวน้องหนึ่งจับปลาหน้าบ่บานนี่
จ้า
ปลาซิวบ่
น้องเห็นปลาคอได้พี่
ตัวนี้ปลากดใช้ปลาคอ
นี่เล
โอ้ย
ย
ว่าแต่ปลาคอใหญ่ อ่าเริ่มเห็นปลาหน้าแล้วครับ หลังจากเอาปลาในเมืองไปแล้วนะครับ เครื่องกระสูบปีครับเครื่อง ทางนี้น้องหนึ่ง ปลาซิวนะครับ นี่ละปลาหน้าด้านแรก นี่น้องนึงนี่ ปลาหยังนี่
ปลาสลิดจ้า โอ้โอ้ตกเก็บปลา
โอ้เป็นตัวใหญ่เลย อ่าเดี๋ยวจึงเบิ่งครับ เอา เอาทางไปน้ำพุ่นทางพุ่น
โอ้ย ฮะ ตักตักเรื่อยๆจ้า
ตัวนี้ปลาซิวครับ ปลาซิวปลาขาว
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดผมเขาหน่อยปลาจอมหน่อยวินเนาะ
แมนเห็ดปลาจอมปลาแดกปลาซิวหน่อยครับ ยังมาเรื่อยๆอยู่ได้ครับคุณ เป็นแพร่มาเลยครับให้น้องหนึ่งอยู่ด้านนี่ละ อ่าตักไปเรื่อยได้อน้องหนึ่ง
จ้า
ทางนั้นได้ปลาหยังบาทนี่
ดูปลาดุก
โอ้ยปลาดุกหน้าครับ แผนกยืนเฝ้าเสาว่าแม่นมือประตูฟุตบอลเนาะครับ เฝ้าทางน้ำนะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เบิ่งกี่ต้มนะครับพุ่นนะ เกือบเพียงงามขาน้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ต้องจับมาเขา
โอ
เฮ้ย้
อ่ะให้น้ำบกแจ็คไปเอา กำลังเห็นแล้วครับปลาคอตัวแรก เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบัน
หมดเครื่องไปทีเรียบร้อยก็มาอยู่ในใส่เครื่องละใจวิน นี่ตัวแรก ปลาโขใหญ่
ใหญ่กว่านี้กาสิมีเนาะ
จ้า
ทางนั้นเสี้ยนปลาดุก
ตรงนึงว่านำเลยปลาดุกเลยนี่
ดูนะ
ปลาดุกปลาดุกดุกนา ตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆ
เอาอีกแล้วปลายังอีกบัน
ปลาดุกครับ
โอ้ยเสี้ยนปลาดุกอีหลีครับนะบ่าวนะครับนะ ดูนะ ตัวปลาดุก นี่ครับ
ไซส์สวยๆ
หลายตัวเลยครับผมมาลงมาท่าน สองตัวมันจับนะครับ
ให้ไอ้จับปลาดุกนะหนูจับปลาซิว
แม่น
เอาเนี่ย
บอกเขา
เฮ็ดนั่งกันเฮ็ดนั่งกันทางนั้นบัน ลัดปลานะครับลัดปลาดุก
โอเค
นี่ดูดูดู
ได้แล้วบ่
นี่เขาจะปลาซิว นี่ได้แล้วจ้า
นาน
ตัวใหญ่เลยเอาคู่มาใช้บาทนี่
กำคอเสียเลย
อุ้ย ก็มีแต่ใส่งามๆแท้
ใส่
ตรงนึงบกำขวด
ใส่คู่ปลาดุกนี่ละ
นี่ เอาเอากึ่งตัวถังไว้เนาะ
โอ้ตัวแม่นอยู่เทิงผู้มันนั่นแต่ว่าตัวนี้เป็นปลาดุกยังน้องหนึ่งนี่
ปลาดุกหน้าเนาะจ้ะเนาะ
ปลาดุกอุยบ่
จ้าปลาดุกอุ้ย
ตัวนั้นอยู่ผู้เขาไปใส่นั่นเป็นปลาดุกอ่อนนะน้องหนึ่ง
พุ่นตัวนึงพุ่นพุ่นพุ่น
ใช่ละ
พุ่น ให้ไอ้จับให้เนาะจ้ะหนูขาดธงอย่างเดียว
คอได้นี่
นั่นปลาคอว่าสัตว์
ปลาช่อนปลาช่อน
ทวน
ตัวนี้ก็น้องหนึ่งจับใจตัวหนึ่งแล้วว่าปลาดุก
จ้า
นี่ปลาดุกอีกตัวนึง
นั่น
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
ปลาดุกนี่ค่อนข้างอันตรายเนาะจ้ะ อู้ยงามแม่งพุ่นน่ะ
สวยๆ
เฮ้ย เขาคุกเขา
อ่า
เดี๋ยวยังมีอีก
คุก
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยยังมีอีกว่าจัน
ยังอีกว่าจัน
เฮ้ย
เขาห้อยนะครับ เข้ารูปเข้ารอยเป็นวันนี้แหละครับ ปลานะครับ
บาดนี้ ปลาธรรมชาติหน้าหลวนๆหน่อยวินเนาะ
เนี่ยเหลือแต่ปลาหน้าที่ปลาตาครับ ปลาในเมืองเอาเมื่อแล้วหันนะครับ
อุ้ย
ยังไง
พุ่นน่ะ
เบิดยัง
โอ้ เอาไปไป
เบิดแล้ว
คู่ครับ นี่ คุณ คุณน่ะ
ให้ได้ว่าจันเนาะครับ อ้ายน้องหนึ่งบอกว่าให้ได้ว่าจัน ถือแม่งก็ถือปลาดุกพัก
ถึงแม่ง
มันตัวนี้
นี่ปลาเข็งจ้ะ
โอ้ยเข่งใหญ่
นี่ตัวบุกใหญ่เลย
ปลาเข่งกับแม่ใหญ่เลยครับแม่ละสามแสนครับรุ่นนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
มีปลาสลิดเอาไปปล่อยอีกหน่อยพี่เนาะ
เบิ่งใส่เบิ่งน้องหนึ่ง
เออ อุ้ย
ปลาสลิดนี่แม่ละล้านครับ รุ่นแม่ละล้าน
อ้าวไป
คำเพิ่นเปรียบเทียบนะครับ
คุณ โอ้ย
เต็มกำ ดุกนาครับดุกนาไซส์ใหญ่ๆสวยๆ
อ้าวมาพอของไงไหลวินพอจีบืนขึ้นเทิงนี่วินมึงเนี่ย นะ ปลาคอจ้าปลาคอ
ตัวใหญ่แหง
คนนะ อือ
เบิดแล้วบ่หาเบิ่ง
ยังอยู่จ้ายังอยู่
โอ้ยคนนะครับ
เด้นอนอยู่บน อือ
ใส่นี่
เอ้
เป็นโหลแล้วครับโอ้
ย เอ้ย โอ้ย
สามตัวเบิดแล้วบ่น้องหนึ่งบาน
เฮ็ดละบ่อย หามึงอีกก่อน
ไปเอาขึ้นไปล่างเนาะวันเนาะ
จ้า
จึงมาหาเบิ่งอีกครับ ขึ้นไปล่างแล้วก็ สิได้ หาซ้ำนี่ก่อนเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
จ้า
เนี่ยไปหลีอยู่หันอีกบ่น้องหนึ่ง
เฮ้ยพี่เดียตัวใหญ่เติบอยู่อีก คุณน่ะ
โอ้โดดเข้าสวิงพอดี ประคอตำเลยเปิดหาเบิ่ง
ฮะ ตัวนึงอยู่นี่
ไปบ้านนี้ ขึ้นไปล่างเนาะ หิวประคอขึ้นไปพุ่น ไปเบิ่งปลาซุ่มเอาขึ้นไปก่อนน้ำครับ
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ย
ย ตกประคอครับ
โอ้ยคุณน่ะ
กำมึงหนึ่งหนึ่งใหญ่เป็นได แตก
กำบุหุ่มคุณน่ะ
อ่ะไปเบิ่งปลาซุ่มอื่นน้ำบัน
จ้า
เอามาเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ครับบัน ตัวนี้ปลาซิวครับปลาซิวปลากระเดือดเหมาะสำหรับการเฮ็ด ปลาจอมปลาแดกนะครับปลาน้อย
หลายบ่อยวิน
นี่ครับปลาซิว หลายอยู่ ตัวนี้ปลากระเดือดกำลังเลือกได้นี่
ตัวนี้ปลาดุกไงจ้า
ปลาดุกใหญ่ครับ
ตัวนี้ปลาเสื่อมปลากดปลาปากเนาะ
ครับปลาเสื่อมกับตัวใหญ่อยู่เลยครับ
ฮี
น้องหนึ่งว่าให้ไหลอยู่นี่ครับ
ปลาคอใหญ่จ้ะ
เออ นะครับ
สำหรับคลิปมื้อนี้นุ่นก็ไปเวียนพาพี่น้องมาสูบปลาเนาะจ้ะก็ได้หลายขนาดเนาะจ้ะได้ทั้งกิโลสองร้อยลิตรแล้วก็ทั้งหนึงแล้วก็พี่ละจ้ะเลี้ยงกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาหยังแหน่หมันหยังแหน่แต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
อะไรนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการมาสูบปลาอยู่ในนามื้อนี้บ่อธรรมชาตินะครับแต่ว่าเอาปลามาเลี้ยงไว้นำกระมานอยู่นะครับเนาะ สุดยอดความหมานและก็มาตรฐานคือเก่านะครับเนาะ หลายอย่างหลายปลาอยู่นะครับมีทั้งปลาในเมืองและก็ปลาหน้านะครับผม ก่อนจากกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการสูบปลาเทื่อแรกนะครับของวินวินคนหากินแหลกนะครับผิดพลาดประการใดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ ขออภัยท่านไว้นำนะครับเนาะรวมทั้งลุงป้า อา เอฟ ซี ทุกท่านนำนะครับผม ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถือใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นำนะครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนจากกันอีกอย่างหนึ่งนะครับมื้อนี้ ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายนะครับผมสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม ร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันมื้อใหม่ครับผม